สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ brick บนโทรศัพท์ Xiaomi ที่ใช้ MTK นะครับผม ที่ผมลองเป็นรุ่นRedmi 9A ประมาณนี้นะครับ อาการคือยังไงอะเปิดไม่ติด เนี่ย เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดเลย มัน brick brick แบบ brick ไปเลยประมาณนั้นนะ ก็คือผมเนี่ยจะมาแก้ brick แก้ brick นะครับผม อันนี้คือผม flash ROM พลาด flash ROM พลาดแล้วคือมัน brick ไปเลยนะ เนี่ยเปิดไม่ติดเลย ไม่มีสั่นอะคิดดูเปิดไม่ติดแบบดับสนิทเหมือนโทรศัพท์กำลังตายนั่นเองนะครับผมเหมือนโทรศัพท์มันกำลังตายนะครับ แต่ผมจะมาแก้ brick กันนะครับผมมานะครับ มาเริ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมโอเค เข้า Google Chrome ให้เราพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ Mifirm Mifirm.net นะครับผมโอเค นี่ไง นี่เว็บไซต์นี้นะครับผมนี่ไง ก็พิมพ์ชื่อรุ่นไปว่าเช่นRedmi 9A นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ enter เข้าไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคเลื่อนลงมานะครับผม ให้เดี๋ยวโฆษณาปิดโฆษณาไป ให้เรามาที่ global นะครับผม แนะนำผมว่าให้เลือก global นะครับผม เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับผม เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับผม ให้เราเลือก global เท่านั้นนะครับผม เลือก global ตามนั้นนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้ว fast boot stable ก็อันนี้มันเลือกมาให้อยู่แล้วอัตโนมัติก็แต่อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม จากนั้นก็ให้เราโหลดอันเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับผม ประมาณนี้กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว แล้วก็เลื่อนลงมามาที่ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ Xiaomi 4 กดเข้าไปนะครับผม โอเคโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็รอให้มันดาวน์โหลดไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่ไอ้4ไฟล์เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม อันนี้คือเป็นเครื่องมือในการ flash tool ของโทรศัพท์นะครับผม แต่อันนี้คือแต่ว่าอันนี้คือการแก้ brick บนโทรศัพท์ Xiaomi เฉพาะของ MTK เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้เป็นงั้นไปนะครับผม เป็นงั้นไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับผมเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไป โอเคนี่ไงครับผมดาวน์โหลดสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมโอเคปิด Google Chrome ไปได้เลยนะครับผมก็ ไม่มีปัญหานะครับผม เปิด This PC หรือ PC เครื่องนี้ขึ้นมานะครับผมก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเลยนะครับผมไอสี่ไฟล์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมไป ดาวน์โหลดกันเองนะครับผมส่วนไฟล์เฟิร์มแวร์ก็เลือกของเฉพาะรุ่นเฉพาะรุ่นใครรุ่นมันเท่านั้นนะครับผม ก็แบบประมาณนี้เลยนะครับผมเฉพาะรุ่นใครรุ่นใครรุ่นมันเท่านั้นนะครับรุ่นใครรุ่นมันนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็แตกไฟล์เฟิร์มแวร์ออกมาเป็นไฟล์แบบโฟลเดอร์นะครับผมให้เราคลิกเมาส์ขวานะครับเอาใหม่คลิกเมาส์ขวา แล้วก็มาที่ extract to เฟิร์มแวร์ของเรานี่แหละประมาณนี้ผมว่าแนะนำใช้เวลาแตกไฟล์นะครับ รอสักครู่นะครับผมนี่รอ แต่ความเร็วการแตกไฟล์มันขึ้นอยู่กับแรม ที่เราใช้แรมไอ้ไม่ใช่ดิที่เราใช้ฮาร์ดดิสก์กับ SSD ตามนี้นะครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ก็เกี่ยวกับ CPU กับแรมเช่นกันนะครับผม SSD ก็เกี่ยวฮาร์ดดิสก์ก็เกี่ยวเช่นกันนะครับผม ก็รอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับผม โอเครอสักครู่นะครับอันนี้รอเนี่ยก็รอไปก่อนนะครับผมอาจจะนานนิดนึงเลยนะครับผมอาจจะนานนิดนึงหน่อยนะครับผมความเร็วมันก็จะ ประมาณนั้นตามๆกันไปนะครับผม ก็ตามกาลเวลาของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานั่นแหละนะครับผมก็ต้องเราก็ต้องรอนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ย super image อะไรประมาณนี้แหละรอสักครู่เลยนะครับผมก็แบบประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าผมเนี่ยใช้คอมของร้านอินเทอร์เน็ตผมก็เลยมาทำคลิปเอานะครับผม ประมาณนี้นะครับแต่ไฟล์สำเร็จแล้วก็ดูที่โฟลเดอร์ตรงนี้เลย นี่ก็ได้มาแล้วนี่ไงแล้วก็มาเลือกมาที่ image นี่ไงนะครับผมโอเคก็ครบจบแล้วนะครับผมโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ ต่อไปแตกไฟล์ MTK driver นะครับผม คลิกเมาส์ขวา มาที่Extract to MTK driver นะครับ แล้วก็ MTK out bypass ด้วยนะครับผมคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ extract to MTK out bypass นะครับ แล้วก็ SP Flash Tool Xiaomi ด้วยนะครับผมคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ extract to SP Flash Tool Xiaomi นะครับผม โอเครอสักครู่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ต่อไปติดตั้ง driver Mediatek เลยนะครับผมนี่ MTK driver กดเข้าไป MTK driver setup กดเข้าไปแล้วก็กด next กด next กด install นะครับผมกดใช่นะครับ หรือกด yes นั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้แล้วนะครับผม เรียบร้อยก็กด finish finish กลับมาย้อนกลับมานะครับผม แล้วก็มาที่อะไรอีก นี่ไง libusb กดเข้าไปกด next ก็กด I accept ใช่ไหมอ่านผิดถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดขออภัยกดตรงนี้อันบรรทัดหนึ่งก็กด next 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 กด install เรียบร้อยก็กด finish ก็กดแต่ตรงนี้ปั๊บแล้วก็กด next ก็ ติดตั้งตัว USB input device นะครับผม กด install นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่USB composite นั่นแหละ composite device ด้วยนะครับผม โอเคสองอย่างก็พอตามนี้นะครับผม ปิดนี่ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ให้เรา มาที่อะไรอ่ะ SP Flash Tool Xiaomi แล้วก็กดที่ flashtool.exe กดโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก็หน้าตาแบบนี้เลยครับผม เอา ก็โอเค หดหน้าต่างลงก่อน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปทำอะไรต่อ แต่อย่าเพิ่งปิดโปรแกรมนะ ซ่อนหน้าต่างของโปรแกรมนี้ไว้ก่อนนะครับผม นี่กดเข้าไปตรงนี้ ตรงลบอย่าไปกดกากบาท แต่ต้องซ่อนหน้าต่างตัวโปรแกรมนี้เข้าไปก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปมาที่อะไรอ่ะ นี่ MTK Out Bypass Tool กดเข้าไปนี่ไง อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันแค่คู่มือ เข้ามาหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นให้เรามา เปิด Device Manager หรือตัวจัดการอุปกรณ์ คลิกเมาส์ขวาที่ Start Menu ให้เรามาที่ Device Manager หรือตัวจัดการอุปกรณ์นั่นแหละครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม กดมาที่ตรงนี้นะตัวมุมมอง ตามนั้นนะครับผม หรือตัว View นั่นแหละครับผม แล้วก็กดที่แสดงอุปกรณ์ที่ซ่อนหรือ Show Device อะไรประมาณนั้นแหละ Show Device อะไรประมาณนั้นแหละ ก็ กดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ โอเคมาเลื่อนมาที่ตรงพอร์ตนี่แหละพอร์ตคอมอะไรประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ มา ต่อไป มาที่โทรศัพท์ เอาสายชาร์จเนี่ยเสียบที่อะไรอะ เสียบที่ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับผมเดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับ เสียบแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา เดี๋ยวผมย่อหน้าต่างลงก่อน นะครับผม ต่อมา เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับผมนี่ ให้เรามา disable out ก่อนเลยนะครับผม disable out กดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นก็กดเพิ่มเสียงและลดเสียงพร้อมกันค้างไว้ แล้วก็เสียบสายชาร์จเข้าไป เรียบร้อยแล้ว แบบนี้ขึ้นแล้วนะครับ โอเค แบบนี้ขึ้นแล้วนะครับ โอเค นี่ก็มา เนี่ยขึ้นตัว อ่ะ นี่ขึ้นตัวอะไรอ่ะ เนี่ย Mediatek USB port ขึ้นเรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาที่ตัว View และติ๊กตัวนี้ออกไปนะครับผม นี่ก็จะขึ้น Mediatek USB port เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นคอม4เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็ปิดตัวจัดการอุปกรณ์หรือ Device Manager ไปได้เลยนะครับผม ก็ไม่มีปัญหานะครับผม ก็ ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา เปิด SP Flash Tool เลยนะครับผมนี่ แต่อย่าเพิ่งปิดโปรแกรมไปนะครับ จากนั้นมาที่ดาวน์โหลด Again กด Close ตรงนี้ แล้วก็เลือก DA 6765 6785 อะไรประมาณนี้แหละ กดเข้าไปแล้วก็กดเปิดหรือ Open จากนั้นก็เลือก Scatter Loading File กด Close แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วเนี่ยไฟล์เฟิร์มแวร์ของเราเนี่ยไอเนี่ย ที่เราแตกมาไฟล์เฟิร์มแวร์ของเราของโทรศัพท์ Xiaomi ของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็กด image แล้วก็เลือก MT อะไรประมาณนี้แหละ Android Scatter อะไรอย่างเงี้ยกดเข้าไปแล้วก็กด Open หรือเปิดนั่นแหละครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็อะไรประมาณนี้แหละ ก็กด ดาวน์โหลด ตรงนี้เลยกดปั๊บ จากนั้นก็รอสักครู่ รอให้มันกำลังแฟลชเฟิร์มแวร์นะครับผม รอสักครู่นะครับผม ก็รอสักครู่เลยนะครับผมเนี่ย รอให้มันแฟลชไปนะครับผม รอให้มันแฟลชครบจบนะครับผม รอนะครับผม รอสักครู่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยรอสักครู่ไปก่อนนะครับผม ให้มันแฟลชผ่าน ให้มันแฟลชมันสำเร็จนะครับผม รอให้มัน ให้แบบมันสิ้นสุดจนจบนะครับผม ให้มันขึ้นแจ้งเตือนว่าติ๊กถูกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผม ไป ผ่านแล้วเห็นไหมขึ้นติ๊กถูกเรียบร้อยแล้ว ก็ถัดมาที่โทรศัพท์ ของเราบ้างนะครับผมก็ถอดสายชาร์จออกได้เลยนะครับผมก็มีปัญหานะครับผมก็ลองเปิดเครื่องค้างดูว่าแก้บริกได้ไหม นี่ ขึ้นมาแล้วนี่ไง ขึ้นโลโก้ขึ้น Powered by Android ขึ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่แก้บริกก็ถือว่าแบบยังไงอะแก้บริกผ่านแล้วนะเนี่ยแก้บริกผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะนี่ ก็จากการที่แบบยังไง flash ROM มั่ว หรือ flash ROM พลาด กลางกำลัง flash ROM แล้วอยู่ดีสายชาร์จมันหลุดปั๊บเรียบร้อยก็เรียบร้อยเครื่องเปิดไม่ติดไม่มีทรงไม่มีสั่นก็ทีนี้ใช้โปรแกรมเนี้ยช่วยนะครับผม แต่ช่วยนะครับผมแต่ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำได้เลยนะครับผมแต่ใช้เฉพาะโทรศัพท์ Xiaomi ที่เป็น CPU Mediatek เท่านั้นนะครับผมแต่เนี่ยเห็นไหมเข้าบูตเข้าโลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีนี้นะครับผมใช้เฉพาะสำหรับ ใช้สำหรับของ Mediatek นะครับผมของแบบมือถือ Xiaomi ที่ใช้ CPU Mediatek หรือ MTK เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเค ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมโอเคก็ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย